そう
ああ、これ、え、難しい、これ。ええ
みやちゃん、これ。そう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 。นี่ข้างล่างก็จะฟูขึ้นแบบนี้นะคะ
ああ、なるほど。
ขี้เหร่จัง
いや、本当
อือโอ้นี่ฝีมือน้องสะใภ้ดูความขี้เหร่ของทองหยอดเรา
本当<laughs>
<laughs> สวยสวย
สวย うん。そういうことか。
ดูดูนางปั่นปั่นปั่นเฉยเลย สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทรายก็จะมาทำคลิปทำขนมไทยต่อเป็น อี พี สอง กับน้องสะใภ้นะคะ แต่ว่าน้องสะใภ้ตอนนี้นางกำลังขับรถมานะคะ ยังมาไม่ถึง วันนี้ขนมไทยนะคะ แม่ทรายก็จะมาทำทองหยิบทองหยอดแล้วก็เม็ดขนุนนะคะ สามทอง แต่ว่าแม่ทรายขอออกตัวก่อนว่าแม่ทรายเป็นคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ ไข่ก็ใช้แต่ไข่ไก่นะคะ มันก็จะมีความนุ่มกว่าไข่เป็ดนะคะ เพราะที่บ้านเราก็ต้องผสมสองไข่ด้วยกันเนาะ เพราะฉะนั้นแม่ทรายก็คิดว่าแม่ทรายคงทำไม่ได้อย่างที่มืออาชีพเขาทำขายนะคะโอ้ย
あ、難しい。
กำลังสอนน้องสะใภ้แยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะこれこれね
うん。
えっと指あるじゃん。
指でこうやって。
そうそうそう、指こうやって。そう。
ああ。ああ、これ、え、難しい、これ。ええ
みやちゃん、これこれほら、手、これあるじゃん。
うん。
そうそう、白いね取って。こっちこっちこれ取って。そう。そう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 。
うん。ああ、なるほど。
でも、すごい難しいの。
難しい。
でも楽しいよ、みやちゃん。
楽しいけどね。
うん、楽しいでしょ。うん、そうそう。
楽しいけどね。
เวลากรองไข่แดงนะคะ เขาบอกว่าให้บิดนะคะ ไม่ให้รูดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นฟอง
ああ、すごい。
そう。โอ้ต้องใช้แรงเยอะเนี่ย
うん。
ทีนี้เราก็จะมาตีให้ขึ้นฟูนะคะ ตีประมาณสามนาทีนะคะ
うん。
ให้สีมันเปลี่ยน難しいもっともうダメ。
難しい。うん。
もっとがなんで入れたらなんかもうバラバラになっちゃう。
うん。ああ、なるほどね。
そうそうそう。どん、
だからこう、硬くして、
そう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 。でもどのくらいかわからない。私が
うん。
初めてだから。บอกเขาบอกว่ายังไม่รู้ว่าแค่ไหนนะคะ
まだ、
เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึง เพราะว่าแม่ทรายก็เพิ่งทำครั้งแรกนะคะก็เลยอีกับ
うん。うんうんうん。
เขาบอกตีมากไปก็ไม่ได้ตีน้อยไปก็ไม่ได้ อันนี้สีเปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มหนืดขึ้นนะ แม่ทรายก็จะพอแล้วนะคะ เพราะว่าไข่ไม่ได้เยอะ ตีก็ประมาณสองนาทีนะคะ น้ำเชื่อมก็เป็นฟองละเอียดแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะปิดไฟนะคะ พอน้ำเชื่อมนิ่งแล้วเราก็หยอดนะคะ
あのお菓子も美味しいんだよな。
นะ
うん。
ทำให้มันกลมที่สุด ทีนี้ก็เปิดไฟนะคะ เปิดเบาๆ
うん。
นี่ ตอนนี้มันก็เริ่มฟูขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้มัน <laughs> อันนี้อันแรกนะไม่ค่อยสวย อันที่สองที่สาม เสร็จแล้วก็ค่อยๆสวยขึ้นนะ เพราะว่าถนัดมือแล้ว อันนี้ติดกันนิดนึงอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาออก 綺麗じゃないでも大丈夫ね。
うん。
美味しいだから。
美味しい、美味しければいい。
บอกว่าไม่อ่อยไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะ อร่อยก็โอเค
うん。
พอเสร็จแล้วก็กลับให้อีกข้างหนึ่งโดนน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้นะคะแม่ทรายนะ ไม่ได้แบบว่าถนัดในการอธิบายนะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคลิปสอนในการทำขนมนะคะ เราทำทานเอง เพราะฉะนั้นก็คือดูเพื่อความสนุกนะคะ ได้ทำได้ทานได้อร่อยก็โอเคนะคะ สนุกสนุกร่วมกัน อันนี้เป็นไข่แฝดซะละ ไม่เป็นไรรอบแรกของเราอาจจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ แล้วเราก็กลับนะคะ กลับกลับกลับ นี่ข้างล่างก็จะฟูขึ้นแบบนี้นะคะ ค่อยๆให้ไฟเดือดขึ้นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่จะแตก อืม มันก็ไม่ง่ายเด้อ ขนมไทยเนี่ย ซื้อเขากินเถอะ ทีนี้เราก็ปิดไฟนะคะ ช้อนเอาไข่ออก เอาฟองออกไปด้วย เสร็จแล้วก็มาใส่น้ำเชื่อมใสนะคะ
うん。そう。
で、あともう一回
うん。
เมื่อกี้นะคะทำอันเล็กไปนะคะ เวลาจับจีบ มันก็เลยเหมือนจับยากนะคะ เราทำจับสี่ มันจับก็เลยจับยากนิดนึงนะคะ แม่สายก็เลยจะมาทำให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้โอเคแล้ว เราก็เปิดไฟเลย ค่อยๆเปิดเบาๆ ก็บอกว่าจับก็ประมาณนี้ ใช้สามนิ้ว แค่นี้ จับสีก็จับง่ายดี มิวจัง อย่าดื้อ
いやー、私無理無理。
<laughs> ให้น้องสะใภ้ช่วยทำ
でもちょ、ちょっと一回だけじゃあやってみて。
อืม อืมこれなんだっけ綺麗にした。
うん。こっちが下で、こっちが上ね。はいはい。
そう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 。ด้านที่มันนูนขึ้นมาก็จะเอาไว้ข้างบนนะคะเด็これくすってこれ
こいてこいて。
そうそうそう
わー、難しい、これ。潰れちゃう。
これก็ได้สี่ได้ดอกสี่จีบ
これは、
สี่สามสี่นี่ง่ายสุดแล้วนะคะห้า
ふわってなっちゃった。
そう
ああ、
大丈夫。ก็ได้ก็ได้นะแต่ว่ามันอันเล็กไง
大丈夫かな。
เออเออโอเคเดียอย่างมีหัวจังเดี๋ยว もちっちゃいもう一回これやるか。
えー、ちっちゃいね。これは難しい。
難しいね。
つぶれちゃう。
難しい。私も難しいよな。
うん、お姉さん上手だよ。
いや。
ダメだこれ。えー、なんか変だよこれ。
น้องสะใภ้เล่นขยุมไปเลยอ๋อこれいいじゃん。
ちょっと潰しすぎ。あ、逆だった。
ここれこれそう結局
あー、逆だった。すいません。
結局じゃあもう一回もう一回はいทำไอ้กลับข้างนะคะโซปก้นดิเนี่ยก็
あー、すいません。もう一回もう一回。ポコンが上だよね。
そうそうそう
ポコンが上だよね。うん。
そう
でもお花みたいにならないね。
そうこれ三このあなんか昔は三
その。あ、さん、これはね、昔の。
そう三は簡単じゃあ三やる
いや、よんの方が簡単だと思う。
あ、そう
うん。
บอกน้องสะใภ้ว่าจับสามก็ง่ายดีนะน้องสะใภ้บอกสี่ง่ายกว่า
うんうんうん。
これ三
昔の、ああ。
อ่า そうこれ三จับสามเราก็ไม่ต้องสวยก็ได้
うん。
ให้มีค่ะจ้ะ
はい。
โอ้上手じゃん
ええー、お花、お姉さんこと。
綺麗じゃん
いや、本当
うん
本当
โอ้นี่ฝีมือน้องสะใภ้อันนี้ก็คือรอบสองนะคะก็คือจะใส่แค่สี่แผ่นแล้วก็ทำใหญ่ขึ้นนะคะเพราะเวลาจับจีบมันจะได้สวยนะคะเมื่อกี้มันเล็กไปอันนี้ก็เลยจับสามนะคะไม่ค่อยสวยมืออาชีพกว่าเขาจะขายได้ก็ต้องทำหลายรอบนะคะเพราะฉะนั้นเราทำรอบแรกมันก็จะอย่างนี้เลยเนาะสั่งสั่งไหม そうそうそうสั่งねこうやってでこう
うん。さん、うん。ああ、さんがいいの。
そうそう
さん。
そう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 
ああ、
お上手じゃんはいはいให้น้องสะใภ้ทำโอ้ 上手になったโอ้
いいなんか。おお、あ、入った、入った。
good
<laughs> やった。
はいもう一個いいよ
もう一個、じゃあ。うん、
おー上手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 ได้ประมาณนี้เราจะพับทองหยิบไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำทองหยอดกันต่อนะคะทีนี้ต่อไปเราก็จะมาทำขนมทองหยอดนะคะเราก็จะมาตีไข่เพิ่มนะคะให้มันหนืดขึ้นนะคะประมาณให้มันขึ้นฟูหนืดๆนะคะไม่งั้นมันหยอดไม่ได้ทองหยอดก็ต้องมีแป้งทองหยอดนะคะแป้งทองหยอดแม่สายก็ทำไว้แล้วนะคะแป้งทองหยอดที่ทำเองนะคะก็จะมีแค่แป้งข้าวเจ้านะคะแม่สายจะใช้วิธีคั่วก่อนนะคะเพราะไล่ความชื้นไฟเบาๆนะคะไม่ได้ต้องการให้แป้งสุกนะคะแค่ต้องการไล่ความชื้นถ้าเป็นบ้านเราก็เอาไปตากแดดก็ได้นะคะประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาทีได้ที่แล้วค่ะนี่แม่สายคั่วประมาณสามนาทีเองนะคะไฟเบาๆเราคั่วแป้งเสร็จแล้วทีนี้ก็เอาแป้งมาร่อนอีกรอบนึงนะคะทีนี้เราก็จะเอาแป้งมาอบควันเทียนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้แป้งทองหยอดแบบนี้มาใช้นะคะทีนี้ก็ใส่ไปหนึ่งช้อนกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็ลองคนดูอืม
上手、上手、本当。
あ、へえ。
どうかね。
上手ね、お姉さん。
ああ。
上手。
いや、せめてよ、みおちゃん。これほら、綺麗じゃない。
え、綺麗だよ。あ、形。
うん、形。
うん、そう。
これ形綺麗。
ああー、丸、丸くなればいいの？
そうそうそう。この感じで綺麗。
うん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 。
そう。
あ、こういう。
そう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 。
ああ、はいはいはい。ちょっと丸くって上がちょっと
綺麗。そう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 。うん、うん。
細長くなってるみたいな。
これ。
へえ。
そう、この、うん、そうそう、この感じ。
あ、こういうの、こういうのね。
そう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 。
あ、かわいいね、こういうのね。うん。美味しい。
ね。
甘い。甘くて美味しい。
甘い。甘いでも美味しいね。
なんかこれふわふわしてて美味しいね。
そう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 。
卵だけのこれまた違ってね。
これ心配しちゃった。
うん。
え。
じゃあ、
お、難しいな。
難しい。
じゃあどうしよう。
ああ、
ちょっと
どう
ปิดไฟ
うん。
ดูความขี้เหร่ของทองหยอดเรา
え、でもほら、ちゃんと丸い綺麗なのもある。
แต่มันก็จะมีอันสวยอยู่นะเนาะ
うん、うん、
เออมีอยู่นิดนึงนะ
うん。
มีแต่แบบของขี้เหร่นะฮะ แต่ว่าเราก็ทำให้เขาได้เรียนรู้นะว่าขนมไทยมันเป็นยังไง
おお。
โอ้ก็ได้ขี้เหร่จัง
うん、それ綺麗。
ไอ้สวยก็มีนะแต่ว่ามีน้อยแทบจะไม่เจอ
こういうほら、こういうのも。うん。
โอ้ยทองหยอดนี่ยากจริงๆในขนมสามสี่อย่างที่แม่ทรายทำมา
おー。
ใช้ช้อนก็แล้วใช้มือก็แล้วนะ น้ำเชื่อมไม่ได้แบบอะไรมากนะคะ น้ำเชื่อมโอเค แต่ว่าการจะทำให้มันสวยอ่ะมันยากมาก
うん。
ยากจริง
うん、綺麗。
ขี้เหร่ภาษาไทย คือไม่ใช่ขี้เหร่ภาษาญี่ปุ่น ขี้เหร่ภาษาญี่ปุ่นคือสวยมากมิวจังขี้เหร่ว่ะไทยโมอารุโย
あ、なんていうの？
บุส
ブズ、ブズ。
อืม
うーん。ええ、どういうことどういうこと？
タイ語綺麗は
タイの綺麗はブズ。
ブスの意味。
ブズ。うんうん。ああ、ええ
そう。日本語綺麗は
うん。
ビューティーでしょ？
うん。
ビューティー。
ビューティー。
そう。
あ、タイの、
タイの綺麗はブスの意味。
へえ、あ、そうなの？
そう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 。
え、なんでの面白いね。うん。じゃあ、タイ、タイのビューティーは
ビューティーはสวย
スワイ。
อืมสสวยじゃないสวยว่า
うーん。スウェイ。
unlucky
あ違う。
そうสวยสวย
スウェイ。あ、スウェイ。
สวยสวย
スウェイスウェイ
そう
スウェイ。
สวยว่า unlucky だから
あ、あんだけ、あー
คุณสวยだからもう怒る
難しい。
そうภาษาไทย そう
あアンラッキー。
คุณสวยมาก だからもうunlucky の
あアンラッキー。あ
嬉しいじゃない。
คุณ
難しい。
คุณสวยมากโซ
スウェはbeauty。
โซ
はあ。
โด
気をつけないとね。
そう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 อันนี้คือสวย อันนี้คือซวย สวยซวย
スウェうん。そういうことか。 Unlucky
そうそうそう
beauty。うん。うん。
うん
うん。
美味しい。
美味しい。
うん美味しい。これも食べれるね、みおちゃん。
うん、美味しいよ。
うんうん
美味しい。うん。
うんうん
うん。
เราใช้น้ำเชื่อมที่มันหวานน้อยมากนะคะเอามาล้างเพราะว่าวันก่อนทุกคนบอกมันหวานแบบหวานแบบแสบคอ วันนี้เนาะก็เลยลดน้ำเชื่อมลงนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำขนมเม็ดขนุนกันต่อนะคะ ทีนี้เราก็จะมากวนไส้เม็ดขนุนกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นถั่วทองที่นึ่งแล้วนะคะ จะทำเยอะนิดนึงนะคะ ใช้สองคัพนะคะ น้ำตาลประมาณเศษสามส่วนสี่นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้หวานมากเนาะ กะทิหนึ่งคัพนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวขูดลงไปนะคะ เวลากินก็จะได้อร่อยนะคะ เกลือหนึ่งหยิบมือนะคะ ทีนี้ก็จะทำการปั่นนะคะ ทีนี้ก็มาเทใส่กระทะกวนเลยนะคะ ทีนี้เราก็เปิดไฟเบาๆนะคะ กลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็กวนนะคะ ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ถั่วที่เรากวนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ คือปั้นได้ ทีนี้เราก็จะมาปั้นให้เป็นก้อนก่อนนะคะ ให้มันขนาดเท่ากัน ใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใหญ่ไป
こんな感じ。
ช่วยกันปั้น อืมโออิชิเนี่ยさっき食べみほちゃん食べた
うん。食べていい？
いいよいいよ。おい、おいしい。
うん。
うん。
うん。ココナッツ美味しい。
ねความหวานพอดีนะคะ ไม่ได้หวานมากมารุชิตาระ
うん。
そうそうそうこの感じ
うんうん。
ถั่วถ้าจะปั้นให้เนียนก็ต้องเอาไปนวดก่อนนะคะ
うん。
มันถึงจะเนียนนะคะ ใส่ในถุงพลาสติกนวดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ หรือไม่งั้นก็ใส่ถุงมือนวดนะคะ จะได้ปั้นง่ายみーちゃん thaidessert は大好きだね
うん、大好き。甘くて美味しい。
อืม อืม
うん。
เขาเป็นคนชอบกินขนมไทยมากนะคะ
甘くて美味しい。
น้องสะใภ้ถามว่าแม่ทรายอยากทำร้านไหมอยากทำขายไหมเมื่อกี้คุยกับน้องสะใภ้นะว่า เราก็อยากจะมีร้านเล็กๆที่อยู่หน้าบ้านนะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ มันจะต้องมีใบสำหรับทำอาหาร แล้วก็ต้องมีห้องครัวเป็นสัดเป็นส่วนให้เขาดูด้วยนะคะ เราจะมาทำครัวในบ้านไม่ได้นะคะ มันต้องเป็นครัวสำหรับร้านอาหารนะ มีไอเดียเหมือนกับแบบ วันนี้ฉันอยากทำผัดกะเพรา ฉันอยากจะทำผัดไทยขายหน้าบ้าน แล้วก็วันนี้มีขนมอันนี้นะอะไรเงี้ย แค่วันละสองสามอย่างทำแบบสนุกสนุก แต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ทีแรกก็คิดอยู่ว่าจะเป็นถั่วหรือเป็นอ่าอะไรนะเผือกดี เผือกก็อร่อยนะคะ ทีนี้พอน้ำเชื่อมเดือดเป็นฟองฟอดละเอียดแบบนี้นะคะ ก็ปิดไฟนะคะ ใส่เข้าไปตอนน้ำนิ่ง อืมโซ
おお。
โซโซ อืม ดูดูนางปั่นปั่นปั่นเฉยเลย
これは楽しい。
อืมเขาบอกขนมนี้สนุก
でもちょっと、あれね、卵の、卵を落とさないといけないから。
うん、そうそうそう。
ね。
これだけは楽しい、あ、美味しくない。
うん。美味しくないね。
そう。もうちょっと。うん。
おー。
卵まだ硬いにならないから。
うん、あ、卵固まってから
そう。そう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 。
火をつけて。
はい。
ああ、はいはい。
ต้องรอให้มันอยู่ในน้ำประมาณสักแป๊บหนึ่งนะคะ
うーん。
เพื่อให้ไข่มันเกาะกับเม็ดขนุนนะ
うんうん。
ทีนี้ก็เริ่มเปิดไฟนะคะ เปิดเบาๆก่อน เพราะน้ำเชื่อมมันข้นมากนะคะ เราเปิดเบาๆเดี๋ยวมันก็เดือดแล้วนะคะ อืมโอ้
うん、うん。
ไข่มีการเกาะสวย
わ、綺麗。
อืม
おー。
ราดน้ำลอยดอกมะลิลงไปนะคะ ให้น้ำนิ่ง ล้างด้วยน้ำเชื่อมใสอีกทีนึงนะ ดูความไข่มันเกาะ
あ、<laughs> 羽が。
<laughs> ไปซื้อเขาไม่ได้แบบนี้นะเนี่ย เพราะว่าเขาใส่ไข่น้อย ของเราใส่แบบจุกๆไปเลย แล้วก็อ้วนแบบจุกๆไปเลยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นขนมทองนะคะ ก็สามทองก็คือทองหยอด ทองหยิบ แล้วก็เม็ดขนุนนะคะ อันนี้ก็คือเก็บเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ แม่ทรายกับน้องสะใภ้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เป็นขนมหม้อแกงถั่ว แล้วก็จะให้ทุกคนได้มาชิมนะคะ ว่าทุกคนชอบขนมอันไหนมากที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าคลิปหน้าเรามาเจอกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
バイバイ。